เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมชั้น หก อาคารสำนักงานอธิการบดี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์กัญญาบาล อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี พร้อมด้วยคณะผู้บริหารผู้อำนวยการและรองผู้อำนวยการศูนย์ภาษา คณาจารย์และบุคลากรศูนย์ภาษา ร่วมให้การต้อนรับผู้ช่วยศาสตราจารย์ศิวัฒน์ กมลคุณานนท์ ผู้ช่วยอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์และคณะ ในโอกาสเข้าศึกษาดูงานและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านการบริหารจัดการ และการดำเนินงานของศูนย์ภาษามหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้กำหนดจัดขึ้นเป็นระยะเวลา สอง วัน คือในวันที่ ยี่สิบสอง และ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านการดำเนินงานในโครงการของศูนย์ภาษา มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ส่วนในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นการเยี่ยมชมสำนักงานและส่วนให้บริการของศูนย์ภาษามหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี การบรรยายเรื่องการพัฒนาข้อสอบภาษาอังกฤษมาตรฐาน สำหรับนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ระบบการสอบผ่าน Internet Based Test และระบบรายงานผลการสอบ กิจกรรมการพัฒนาเรียนรู้และภาษาด้วยบอร์ดเกม และหลักสูตรการพัฒนาการมีส่วนร่วมของผู้เรียน ซึ่งสนับสนุนโดย อิลามุสพลัส แห่งสหภาพยุโรป